We wish you a Merry Christmas สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราเปิดมาด้วยเพลงคริสต์มาสนะคะ วันนี้เราพาทุกคนมาที่ centralworld ค่ะ นี่เราจะพาทุกคนมาดูต้นคริสต์มาสแล้วก็เรามาถ่ายรูปค่ะ ปีนี้เขาจัดแบบอลังการวังเวอร์มาก ปกติเราจะมาทุกปีนะ แต่ว่าปีนี้เขาจัดได้สวยและน่ารักแล้วก็มีความ ลาบูบูอะไรอย่างนี้ แบบประมาณเขาเรียกอะไรนะ ตุ๊กตาของ Pop Mart มาลงด้วยนะคะทำให้ดูสวย เดี๋ยวเราจะพาไปดูบรรยากาศข้างในไป
เออลาบูบู
ราบูบู
คนเยอะมากครับวันนี้
นี่ อย่างที่เราบอกไงเขาจะเอาบอกแนวแบบว่าพวก Pop Mart มาลงเห็นปะเหมือนตุ๊กตาอะไรที่เขากำลังฮิตๆกันอ่ะ แล้วมาประดับตกแต่งให้มันดูอุ้ยมันสวยมากเลยนะปีนี้ Merry Christmas ปีนี้เป็นปีที่แตกต่างนะคะทุกคน โหเขาออกแนวค่อนข้างจะเอาใจแบบ สาย Pop Mart เลยแหละ แต่ว่าก็สวยดี พาไปดูบรรยากาศ พาไปดูต้น ตุ๊กตาตัวนี้น่ารักจังเลย เขามีเปิดเพลงด้วยนะ เปิดเพลงด้วยแล้วก็เป็นเมืองเมืองหนึ่งคือรู้แล้วเหมือนช็อกโกแลตวิว สวย
นะครับแล้ว
นี่ ถ่ายจากตรงนี้ไปสวยมากเลยทุกคนนะ ได้มุมหนึ่ง ราบูบูค่ะทุกคน นางไหม หิมะหิมะมาแล้ว
หิมะตกแล้ว
หิมะตกหนาวมากเลย
เฮ้ยหนาว ขอซะ
อย่าลืมนะคะทุกคน อย่าลืมตามเจ๊เอ๋
กับเฮียหมี
มาถ่ายรูปเล่นที่ centralworld นะคะ รับรองว่าจะได้รูปกลับไปสักหนึ่งสอง
3 ล้านรูปนะครับ
โอ้โห มันเยอะไหมไหม อย่าลืมนะคะ อย่าลืมตามเรามาถ่ายรูปเล่นกันนะคะ
มาเลยเยอะๆนะครับ
สวยมาก